สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู้คุณสู้คนครับอ้าวมื้อนี้พ่อกับบ่าวท้าวครับ มาพร้อมสาวสีครับพี่น้องมื้อนี้
สวัสดีค่ะ
เป็นแม่ครัวได้ครับมื้อนี้อ้าวพาพี่พาน้องมากินเมนูใหม่ครับเมนูบ่แม่นว่าใหม่ดอกล่ะคือบ่าวท้าวเนี่ยกับสาวสีกับน้องสาวเนี่ยบ่ทันได้เฮ็ดตัวนี้ ก็คือยำปูม้ากุ้งสดนะครับยำปูม้ากุ้งสด เบิ่งพี่น้องกุ้งมีตัวใหญ่ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ของแท้บ่าวท้าวมือต้องงอครับ <laughs> กุ้งสดมีตัวใหญ่นะครับ นี่ยำใส่กับปูม้าพี่น้อง เอามามาเบิ่งวัตถุดิบครับวัตถุดิบมีมีหยังแหน่สาวสีแนะนำ
มีพริก <laughs> แนะนำพริกก่อนตอนนี้จุดเด่นของบ่าวท้าว
เออมีพริกโอ้พี่ <laughs> มีพริกโอ้ยพี่น้องเอ้ย จุดเด่น
อ่ามีพริก
พริก
พริกสด
อ่า
พริกสดไอ้
พริกสดและ
ตำละเอียด
ตำละเอียดแล้วก็
มีหอมหัวใหญ่
หอมหัวใหญ่
ถั่วพู
ถั่วพู
มะเขือเทศชีหอม
เกลือเทศ ชีหอม
สะระแหน่ ขึ้นฉ่าย
ขึ้นช่ายอันเครื่องปรุงล่ะ
บักนาว มีปลาร้า
ปลาร้านี่ครับ
ปลาแดก
ขาดบ่ได้ดอกบ่าวท้าว
<laughs> ค่ะ
ชูรส
ชูรส
อ่าแล้วก็
น้ำตาล
น้ำตาลนี่กระเทียมโทนดอง
กระเทียมดอง กระเทียมดอง
มามาเบิ่งวิธีการปรุงครับ
กระเทียมโทนแล้วก็มีกุ้ง มีปู
อ่า เบิ่งวิธีการปรุงสาวสีจัดให้ครับมานี่
ค่ะ
เอาอือ
ขาดบ่ได้เด้บักพริก
ขาดบ่ได้โอ้
ขาดบักพริกนี่บ่าวท้าว
จวดจาดฟาดบึ้มอีหลีพี่น้อง
ลงแดงแล้วนะ
จวดจาดฟาดบึ้มเลย เยอะ
อันนี้เฮ็ดให้ซื่อๆเด้อ คือสิบ่ได้กินนำดอก
<laughs> เอ้ย เอาบักพริกลงไปก่อนพี่น้องเอ้ย
อืม
ใส่น้ำกระเทียมลงไปเพื่อคนให้เข้ากัน
ขออนุญาตใส่เบิดโลดเด้อค่ะ
เพื่อเออใส่เบิดโลดเพื่อคนให้เข้ากัน อืม แล้วก็เอาหยังใส่
ปลาร้าปลาแดก
น้ำปลาแดกน้ำปลาร้าครับ
น้ำปลาแดก
อืมบ่าวท้าวสิให้เบิ่งไกลๆครับ โอ้ยโหคือตวงหลวงคักแท้ใส่หลายเด้อมันสิเค็ม
บ่เค็ม บ่มีเค็ม
บ่มีเค็มสูตรนี้บ่มีเค็ม
ใส่หลายนัวหลาย
โอ้กระเทียมโทนนำพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ บีบน้ำ
อย่าเงียง อย่าเงียง
บ่ บีบน้ำบักนาวบีบซอยก่อน ส่วนรวมอื้อ ใส่บักนาวใส่ซี่ ใส่ซี่จวดจาดจักหน่อยครับ บรรยากาศมื้อนี้ยามสิค่ำๆจักหน่อย ว่าค่ำก็บ่ว่าค่ำเด้พี่น้องมันอันนั้น นี่ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนนี่
ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ฝนตกเช้าบ่หั้น
ฝนตกเช้าหันสิมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อใดมื้อใดก็มีแต่ฝนไล่บ่าวท้าวก็ได้ ค่ำค่ำย้อนฟ้าย้อนฝนเนาะพี่น้อง อุ้ย
อืม ก็สร้างมัน
สร้างมันเอาลงรถ คนคนให้เข้ากันสร้าง
ก็สร้างบักนาวมันก็สร้างมัน
ก็สร้างบักนาวเอาเว้านัวหัวม่วนกันไปพี่น้องเอ้ย แล้วก็ใส่ชูรสครับ ใส่ชูรส
โอ้ พอกระเทิน
พอกระเทินโอ้โก้กุ้ย
บ่หลาย บ่หลาย หน่อยเดียวหนึ่ง
บ่ พอกระเทิน
พอกระเทิน พอกระเทินจงไว้มันสิ
อากุย มันสิเป็นหยัง
มันสิน้อยใจ
สิน้อยใจบ่ใส่หลายก็ได้น้ำตาลมันสิหวาน
บ่หวานดอก
อืม
เอาซั้นเอาคืน
อืมใส่หวานหลายมัน เนาะคือว่าแล้ว <laughs> กินกับปลาแดก <laughs> อ้าวคนน้ำคนน้ำยำคนน้ำยำให้เข้ากันพี่น้องเปิดบักพริก อืม ซิมมึงดู
เจ้าแล้วสิ
เอามาซั่น โอ้
<laughs> เอาบวง
แล้วแล้วก็ซิมนะพี่น้องโอ้ให้กันสด
น้ำตาลบ่ทันละลาย
ให้กันสดแจ่วมันบ่ทันละลาย
สดแจ่ว เป็นจั่งใด
อื้อหือนัวนัว
นัว
ป๊าดนัว พอดีเอา
ดีแม่นบ่
เอาเครื่องผักลง เอาเครื่องผักลงพี่น้องเฮ็ดคร่าวๆให้พี่น้องเบิ่งครับ
อัน ข้อยเฮ็ดหรือเจ้าเฮ็ดก็เดี๋ยวนี้ค่ะ
<laughs> ร่วมด้วยช่วยกันเด้มูลมูลนิธิ อืม เบิ่งใกล้ๆ โอ้มันมืดเนาะมันอยู่ในห่ม
ผักลงโลด
โอ้ มันบ่แม่นยำเลยบัดนี้มันสิเป็นอ่อม อืมเอาลงเลย
ยำลุยสวนไว้เนาะ
ยำลุยสวน มีแต่หอมพี่น้องเอ้ย หอม เต็มเลย เออน้ำไปใส่แล้วพี่
น้ำบ่มีเจ้าสิได้เอาน้ำมาใส่แล้วเฒ่า
เออน้ำมะขามบ่โอ้ยำแห้งยำแห้งได้ได้ได้
ซั้นเจ้าสิบ่ได้ซด
ได้อยู่ได้อยู่
อะ
ได้อยู่เอา
เอานี้ลงเลย
กุ้งกับ ปูลงไป
อือ
อืมอ่อนซ้อนแต่กุ้งแล้วพี่น้องตัวใหญ่ๆ จะบ่ไปกินนำข่อยบ่
บ่
อืม
ล้างบักพริกออกติ
ล้างบักพริกออกอ้ายหม้อหนึ่งข่อยมันสิกินเบิด
ล้างบักพริกออก
พูดอะ หม้อหนึ่งพอได้พี่น้อง คนใส่กัน
กุ้งก็เกือบสองโลพู้นเนาะ
อืม จวดจัด
โพดเด้อบ่าวท้าวนี่กินจั่งใดกะด้อกะเดี้ยบ่แม่นกินดอกแนวนี้
จวดจัดฟาดบึ้มอีหลีโอ้ เป็นหยัง
ฮะ
บ่กินเฮ็ดจั่งใด
กินโพดกินโพ <laughs>
กินโพดกินโพ บักโม บักแคนตาลูป
โมบักอื้อ
บักโมบักแคนตาลูป นะ เอาไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้
อ้าวชิมชิม
เห็นกับน้ำลายเหี่ยเลยซิมโตกุ้งเลยนะนี่
เอา
เบิ่ง
ใส่บ่วงอยู่บ่
ใส่บวง เบิ่งให้บ่าวท้าวซิมก่อนเลยพี่น้อง ซิมตัวใหญ่ๆ <laughs> โอ้ยเหี่ย
เอามือซะซั้น
อีสายบ่ถนัด นี่ได้แล้ว
เอามือซะ โอ้ย ข้อยสิชิมกระเทียมดองเนาะ
อืม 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 โอ้คือจวดจ้ะ
กระเทียมดองซื่อๆก็ยังจวน
อืม ปาด คักๆจวดเลย
โอเคบ่
โอเค
โอเคก็
โอ้ย คัก
สิได้ตักแล้วบัดนี้
ข่อยว่าเอาปลาแดกใส่จังหน่อย
แน่
ให้มันมีน้ำเพราะว่าปลาแดกมันบ่เค็มปานใด
ปานนั้นว่าย้านมันนัวเนาะ
อืม โอ้ โพูนไก่ก็ได้
พอบ่
อือพอ โอ้ย จวดจวดพี่น้องจวดจวด
จวดจวดจวด
ไปแล้วแหละไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คุณสุขคนครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับ มาพี่น้องมาแล้วแล้ว อัน ยำปูม้ากุ้งสดพี่น้อง มีแต่พริก โอ้สาวสีเห็ดบ่าวท้าวคักแล้วนี่พูดนะปูม้าบ่ได้กินโดนแล้ว มาพี่น้องมาแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวผักกับก็มีผักกาดผักโหระพาแล้วก็ผักผักขาผักขา สาวสีบ่มาย้อนผักขา <laughs> นี่ผักขาใหม่ๆอ้าวกับแตงสาวสีนี่ล่ะมาพี่น้องมาใส่ละบวง สดแซ่บจวดโดดมื้อนี้ปู้พูดนะ <coughs> เวลาสดเป็นหยังคือประมาทคอ <laughs> มันไหลมันไหลครับพี่น้อง มามามาโอ้ยมีวิธีการให้พี่น้องเบิ่งหน้อยหนึงครับพี่น้องแซ่บๆบรรยากาศยามมื้อแลงครับมื้อจัดผู้เดียวอืมอืม <coughs> เดี๋ยวต้องจัดการที่หลัง <laughs> อืมเสียงนกเขาความอืมอืมเหนื่อยอืมใส่กระเทียมโทนจังหน่อยอืมเอาไว้ที่หลังก่อนไว้ที่หลัง <laughs> อืมเนื้อมันหวานอืมโอ้จวดไข่อีหลีพี่น้องมานี่สาวสีใส่เทิงอันพริกใส่เทิงพริกแห้งใส่เทิงพริกสดนกนกเขาป่านกเขาป่ามามาขันไทย <laughs> อืมเขือกรอบดีครับอืมอืมอืมอหย่างนั้นมาหมุนขางูไว้ <laughs> อืมเอาผักขาลองมือก่อน กินยำปูนี่มันเห็น ทุลักทุเลหน่อย เนื้อมันไหลรุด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 เลย อืมอืม อืม มึงก่อนนะ อืมมันส่วนโตกุ้งพี่น้องเอ้ยอืม อืม ให้พี่น้องมึงคักๆอุ้ย อืมตรวจจัดตรวจจัด อืม เอาพอแพ้เข้ามาออกแต่เอว <laughs> เจ็ดบังกพี่น้อง อืม เนื้อหวานๆเลย เบิ่งก่อนนะ คือไหลมาติดอีกแล้ว ว่า พันใส่กับกุ้งมึงนะ นี่ เอาเบิ่ง โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่ <laughs> ตัวใหญ่เนาะพี่น้อง ย่านดินใส่ตา อืม <coughs> ต้องคายครับตัวนี้ต้องคาย <laughs> เปลือกแข็ง เปลือกแข็ง อืม มา <laughs> ตื่นกันได้ป่ะครับ โอ้ยจวดอีเละ <coughs> ม่วนให้มึงกันนะ ใส่กับกุ้งตัวใหญ่ จังครับ โอ้ยโอ้ย มา เอาท่าครับปันยัง อืม เผ็ดแซ่บจวดเลยพี่น้อง อืม มึง ยำกระดอง อู้กรอบๆเลย ผักอันนี้ส่วนกำลังมี เกือบทุกคลิปเลยพี่น้อง อันเขาเรียกว่าผักกรอบญี่ปุ่นเพิ่นว่า อืม <laughs> โอ้ยได้ยินบ่เนาะพี่น้องขอโทษขออภัยครับเด้อ อืม อืม เนื้อ เนื้อหลายๆ นั่น เบิ่ง เอายุบกับกุ้งกัน กุ้งยังๆเด้พี่น้อง หลายเติบเลยพี่น้อง สาวสีจัดให้บักหลายนึง กินเบิดบ่ละบ่าวท้าวมัน แฮ่งกินแฮ่งมันเออใส่ผัก กินแกล้มผักใส่ผักไปเรื่อยก็สิบ่เผ็ดปานใดเด้อผม อืม อืม ย้อนไปเลย เบิ่งพี่น้อง เอาผักขาขึ้นมาก่อน สาวสีว่า ผักขา มันเหม็นไหมบ่าวท้าวบ่เหม็นนะ <laughs> แซ่บตัวพี่น้อง กะ มักไผมักมันเนาะพี่น้องเนาะ เอาบ่ว่ากัน นี่ยุบใส่กับ กุ้งตัวใหญ่ๆ โอ้ ความกรอบ <laughs> โพดกรอบๆเลยพี่น้อง อืม นะ กระเทียมโทน อืม อืม ปูหมดบ่ เอ้า ต้นนี้เอามาก่อน อืมดูดกินเนื้อมัน จวดคักตัวละพี่น้อง อืม อืม อะไร เบิด อืม ถั่วปูกรอบๆก็ได้อุ้ย โอ้สาวสีเพิ่นเฮ็ดให้แบบเผ็ดๆแล้วเพิ่นบ่มากินนำ <laughs> อืม ฟังเสียง ยั่วยั่วยั่ว อืมอืม เพิ่นผู้ฝูงบินต่ำ อืม อืมสดเอา มักสบู่ก่อน อาจจะว่า ใส่ข่อยมากคือบ่กินขอไปเถอะ อืมคักพี่น้อง อืม กัดก่อนจะคำ แตงสาวสีวุ้ย ไม่ <laughs> รู้ไงไง อืม แพ้ เมื่อนี้ซักแล้วพี่น้อง <laughs> คักขนาด ว่าแซ่บอยู่ ใส่ก็ได้บาง ว่า <laughs> ไม่เศร้ายังแซ่บอยู่เอ้า คักหลายพี่น้องแซ่บกรุบกรุบกรอบกรอบ ไอ้ยำปูม้าสดนะครับใส่กับ ไอ้ยำปูม้ากุ้งสด นะครับใส่กับกระเทียมดองกระเทียมโทนดอง แกมกับผักหลายๆอู้ กรอบแซ่บเผ็ดจี๊ดจ๊าดเลย สาวสีจัดให้สุดยอด <laughs> พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศ ทางหลัง บ่ได้ซีจีนะครับ <laughs> บอกพี่บอกน้องอีกก่อนบ่ได้ซีจีนะครับ เอาแบบสถานที่จริงเวลาจริงภาพจริงนะครับเอาก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวทุกคลิปเรื่อยมานะครับทุกกำลังเนื้อแรงใจที่มีให้บ่าวท้าวนะครับ คลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องให้เรานะครับมักกะไลถือใจกระแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ